โชดวะโชดวะ
สูตรสูตรซื้อเฟซเต่งสองวะ
หนักหนักหนัก
หามาใช่แล้วนี่ไปแปลงตัวน้อง
ก็ขนไม้แล้วขนมาเลย
ลูกเจ้าไปยังไง
บ่ได้บ่ได้
เอ้าเชื่อเนาะ
แทบเกียงนะ
วันนี้ก็มาอ่าน ขนไม้เนาะ
ขนไม้กินยัง
ขนไม้อ่ะกินเป็ด
นะ
แบ๊ กินแบ๊กินแบ๊ เจ้าตั้งเจ้าเผาเนาะกินแบ๊
มีงัวได้อยู่เนาะไงงัวงัวเถิกง่ายตัวง่าย
เจ้าพาพน้องมือบุญ
เพิ่นเอาไว้ฆ่ามือบุญแต่เอาฆ่าก้อนนี่นะ
เจ้าพาพน้องมือบุญอย่างข้าวงัว ทองท้องก้นละแบ๊
ขนไม้สามแผ่นกินแบ๊
ไม้อะไร
ขนหน้ามัน นี่ทุกคนเนาะ นี่
เกิน
ดีเกิน
ดีเกิน
โอ้มันก็อยากมืดๆแน่
ถือว่าร้อยสิบปีครั้ง
โชดวะโชดวะ
สูตรสูตร
ไปมากกับชีพหมดเลยฮะ
ซื้อเฟซเต่งสองวะ
ขึ้นเฟซให้แล้ว
เต่งเฟซโปรไฟล์ให้
โชดมาปีละสาวปีวะ ตั้งแต่เกิด
เฮ้ยมีแฟนนะตอน
สาวสี่ปี
ลมกับอันนั้นอภิงมาตอนนั้น เอามาเลยผม
เดี๋ยวเราไปเบิ้งไม้กันทุกคน เฮ้ยมาพี่
ต่อน้ำล่อเนาะ ต่อน้ำล่อ
นี่เนาะไม้ เอาเพชรขั้นไหลบ่เนี่ย เป็นไม้แดง มันอยากโกดเนาะ มีเท่ากล่องเดียวเนาะคือเห็นซอยลาย แล้วตัวซอยก้อนนี่หันเลย เออ ท่อนตัวนี้วะ โอ้ใหญ่เลยทุกคน ไม่เด้ง เออไหลอยู่นี่มันบรินักมันไหน ไหลไหล โอ้ถอนใหญ่เติบมัน ยอจะขึ้นอยู่บ่มีคน คนมายอกันห้าหกคน คนมันง่ายนะ ถอยรถเข้ามาอยู่นั่นก็ นี่ก็จะปลูกมันกับปลูกยางใส่กันเลย นี่ทุกคน มีต้นยางต้นมันปลูกสับกันเลย นี่ไม้นี่ อันนี้ก็จะคนเมื่อเฮ็ดหัวคันไดนะหัวคันไดเฮือน โอ้มีแต่ถอดมันง่ายง่าย สองรถเบิดบ่เนี่ย งานในสามรถมันนะ
เอาเมื่อเลยใช่ตัวให้โตนะใช่เมื่อเลย
ตัวนั้นไว้โต๊ะ
ตัวนี้เอาไว้ที่ตัวนี้คนไว้ที่ วันนี้ก็
ประธานโชว์ความแห้งเนาะ
ปวด
แปลงล้างเลย
เขา
คนไม้กินงัว แบบนี้แล้วทุกคนชีวิตมันนอก นอกมันนา อยู่แต่ไห้อยู่แต่สวน ตื่นเช้ามาเฮ็ดเวียกคำมานอน คำมาเติมอันนี้
ไปเชือกสายพานนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะไปถ่ายเบิ้งตอนยอนเพราะว่ามีจับกล้องให้
ตัวนี้ถ้าอีกใครอยู่
ตัวไหนมือก็
เนี่ย
เอาตัวนี้มือเกี่ยงก็เป็นไง
เอาสิยอกันเลยทุกคนนะ ทุกคนเดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้เนาะ
เอาเลยมาเลย
เดี๋ยวจะไปหาไม้ก่อน
เอาไปใช่เบิดนะ
พ่อคุณยออันเดียวไปรถดูท้าให้ตัวยอกัน
เอาเลยมาเลย
ยอ ได้บ่เถอะ
เดี๋ยวน้องก็
บ่ได้บ่เถอะ ยังบ่ได้ยอได้นี่ เบาต้นไอ้สันง่ายเลย ยอคือ
เยียบเก่งเลยนะ
เอาตามลงทางหลังตามลง
หนักหนักหนัก
คุยดิ อ่อนเอไอ้บุกเก่งนี่
เป็นในความรู้สึกนะ
ก็ว่าอยู่นะ
ในความรู้สึก
พุ่งเลย
หืม
รถนี่
อ่ะก็ถอยได้ก็ถอยไหม
มันจะแป้งนี่ไรนะ
แม่ได้ตึง
ได้ก็ไร
ย้อนมากันล่า
เขาจะท้องต่อ
ได้ก็ไร
ถอยรถเข้ามาก็ทุกคนมันไก่แห้ง
เยอะ
ท่อนใหญ่ๆเนี่ยออกไปทำหลังหมู่ปะ
มันไปหน้าก่อน
เออ วัดเนาะวัดหลังครับเนาะ เอาล็อกมันก็ ไปมาเจอฟังเจอกันไว้ใจอ่ะ
พวกมันบนักมันได้ตัวนี้
เฮ็ดโตในส่งเพื่อนประกบกันนี่ก็ได้เลยเนาะ
อืมได้
แต่หน้าใหญ่น่ะเนาะ
พอพอ
เออสบายเลยทำไม
ไปอีกเลยพี่ทำนี้ก็ได้
บุรีคักเลยแต่แต่
อีก แค่นี้
จำด้วยยากเลย
ให้ ให้พุงท่านได้มาถึงพุง เออพอแล้ว
พอพอ โอ้จริงอ่ะไม่พยายามนะ เอาประกบกันเลยบ่ช่วย ประกบเอาตัวนี้ใช่ <coughs>
โอ้ยแกย้อนคือไกลเกินอ่ะ
บนยอนะมัน
ยังตอนเดียวนะ
ต้องภาษาเปิด นั่นนะ
อืม
ถอยครับ หรือหาม
หามมากก็ได้ตัวมันไว้ปั่นไหน
ห้าม
ไปแล้วปะ
ฮะ
หามมาใช่ไหมนี่ไปแปลงตัวน้องไปแปลงตัว
ใช่ไหม
อ่าทุกคนกลับก่อนเนาะ
ติดไหมก่อนก่อน เดี๋ยวย้ายไปแล้วกัน
คนได้แล้วเนาะสองคันรถ
เออติดรถนะ
ไปลุงร้องลุงร้อง
ให้เทียนติดกันแล้ว
ติดตามนะ จ้างนะ
ติดติดรถนะ
ติดนะติดนะติดนะ
ติดสำนี้ก็บ่ได้
อ้าวนี่ก็ยูทูบเบอร์เพื่อนนั่น
ติดรถคันนั้นจะไปหา
ลองติดจักรถไหมเนาะ
อัน
มาเบิ่งนำกันมาสี่มือสิคือเก้าหรือบ่คือเก้าพอพอพอสีเขียวก่อน
ที่เกี่ยว ยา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 
ไหลรถไหล
ใช่
ไปแล้วไปแล้ว คันมาน้ำหลังคันนะ คนได้สองท่อน ไม่ทวกอย่างฮะ ตอนนี้คือรถแต่นเมืองแล้วทุกคน รถไถ
มาแล้วทุกคนคนไม้กินแบ้
<laughs> โอ้ฮอนหลายไปเลย โอ้ลุกลุกลุก โอ้ปืนยิงกันนะ เออ
มันเฮ็ดไปนี้มันคน
โอ้มาอย่างวะ เฮ้ ไปยังไปยัง
พัน
โอ้คนไม้แล้วคนมาเลย
จุ๊บเจ้าไปยังนะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
จุ๊บเจ้าไปยัง
ใส่หัวใส่หัวสองคนนะ มาใส่หัวสองคนนี่โอ้
ผู้เฒ่าไม่ใช่เสื้อเนาะ
ใส่เกียงนะ มากินมานะ โอ้อะไรเกียงเลย นี่